สวัสดีค่ะเด็กๆเป็นกันยังไงบ้างเอ่ยในสัปดาห์ที่แล้วนะที่เราได้เรียนในเรื่องของแผนภูมิรูปวงกลมใช่ไหมคะเชื่อว่านักเรียนนะน่าจะกลับไปทำการบ้านกันมาบ้างแล้วนะคะใครที่ยังไม่ส่งนะก็ให้ทยอยส่งกันมานะคะสำหรับวันนี้นั้นสัปดาห์นี้นักเรียนเราก็จะขึ้นหน่วยใหม่กันนะหน่วยนี้มีชื่อว่าอะไรเอ่ยมีใครดูล่วงหน้ามาบ้างคะ หน่วยนี้นะมีชื่อว่าอัตราส่วนมาตราส่วนร้อยละนั่นเองนะคะหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะอัตราส่วนมาตราส่วนร้อยละมันเป็นยังไงมันยากหรือเปล่าคะคุณครูเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะเริ่มจากวันนี้นักเรียนเราจะเรียนในเรื่องของความหมายการเขียนแล้วก็การอ่านอัตราส่วนนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนคุณครูมีรูปภาพมาให้นักเรียนดูนะรูปนี้ก็คือผลการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2020 นั่นเองมีใครติดตามบ้างเอ่ยฟุตบอลโลกนะแต่ปีที่ครูเอามาให้ดูคือปี 2020 นักเรียนรูปนี้นะมันคืออะไรคะมีใครรู้ไหม มันคือ คะแนนนะคะแนนผลการยิงประตูนะของประเทศรัสเซียกับประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะนักเรียนดูนะก็คือมันแปลความหมายได้ว่ารูปนี้นะประเทศรัสเซียนะคะยิงประตูไปได้5ประตูส่วนซาอุดิอาระเบียนั้นยิงไปได้0ประตูนะนักเรียนเราจะอ่านมันว่าจำนวนการยิงประตูของรัสเซียต่อประเทศซาอุดิอาระเบียนะก็คือ5-0นั่นเองนะคะทีนี้อีกรูปหนึ่งนักเรียน วันนี้นะเป็นเรื่องของคอกีฬาเลยนะคุณครูก็เอาผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงมาให้นักเรียนดู ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมปี 2018 นักเรียนมีประเทศไทยกับประเทศจีนนะก็คือมันแสดงจำนวนเซตที่ชนะนะประเทศไทยชนะไป2เซตนะแล้วก็ประเทศจีนใช่ไหมคะชนะไป1เซตนะมันคือ จำนวนเซตที่ชนะของไทยต่อจีนนะก็คือ2-1นั่นเองนักเรียนมันจะอ่านว่า2-1นะทีนี้อยากให้เราสังเกตดูว่าทั้งผลการแข่งขันของ2อย่างนี้นะ มีอะไรที่เหมือนกัน มีสัญลักษณ์หนึ่งที่เขาเหมือนกันนักเรียน ก็คือสัญลักษณ์จุด2จุดตรงนี้นั่นเองนะจุด2จุดตรงนี้มันคืออะไรล่ะมันคือ อัตราส่วนนั่นเองนะนักเรียนมันเป็นสัญลักษณ์นะที่ใช้แสดงอัตราส่วนนะคะดูนะตรงนี้นะ5-0ส่วนรูปนี้นะคะก็คือ2-1นั่นเองวันนี้นักเรียนเราจะมาเรียนกันในเรื่องของอัตราส่วนกันนะคะคร่าวๆนะเห็นไหมเอ่ยอัตราส่วนนะมันอยู่ในชีวิตประจำวันของนักเรียนคนที่ชอบดูฟุตบอลชอบดูวอลเลย์บอลนะนักเรียนเวลาเราเห็นในจอนะมันก็จะขึ้นเป็น5-0 2-1แบบนี้นะเป็นคะแนนนะคะให้เราได้ดูนะโอเคค่ะ แล้วคำว่าอัตราส่วนนักเรียนอัตราส่วนที่เราเคยได้ยินกันมานะมีใครรู้ว่าบ้างว่าความหมายจริงๆของมันนะคืออะไร ความหมายของมันก็คือการแสดงการเปรียบเทียบปริมาณ2ปริมาณนั่นเองเหมือนเมื่อกี้นี้คุณครูให้ดูคะแนนนะของประเทศ2ประเทศนะคะเปรียบเทียบปริมาณกันนะ ซึ่งการเปรียบเทียบนักเรียนเราจะแบ่งได้หลายลักษณะนะคุณครูมี3ลักษณะมาให้นักเรียนดูวันนี้นะลักษณะแรกนะคะก็คือการเปรียบเทียบส่วนย่อยกับส่วนย่อยนั่นเองเป็นยังไง นักเรียนดูนะคุณครูมีรูปชมพู่กับรูปมะม่วงมาให้ แล้วถามว่ามันจะเขียนอัตราส่วนได้ยังไงนักเรียนอัตราส่วนจำนวนชมพู่ต่อจำนวนมะม่วงจะเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ต้องดูก่อนว่าจำนวนชมพู่มันมีจำนวนเท่าไหร่จำนวนมะม่วงมีจำนวนเท่าไหร่นะคะเราก็ทำการนับเลยจำนวนชมพู่มี1 2 3 4มี4ผลนั่นเองส่วนจำนวนมะม่วงนะคะมี1 2 3 4 5 6 7มี7ผลนะคะทีนี้เราทราบแล้วจำนวนชมพู่มี4จำนวนมะม่วงมี7ผลนักเรียนหน่วยมันเหมือนกันนักเรียนลองสังเกตดูนะว่าหน่วยที่ครูกำหนดมาให้นะชมพู่กับมะม่วงนะมันมีหน่วยก็คือผลเหมือนกันเลยเราก็เขียนไปได้เลยว่าจำนวนชมพู่ต่อจำนวนมะม่วงเท่ากับ4ต่อ7นั่นเองนะคะทีนี้แล้วถ้าสลับกันล่ะจำนวนมะม่วงต่อจำนวนชมพู่เท่ากับเท่าไหร่ เราก็เอาจำนวนมะม่วงขึ้นก่อนก็คือ7ต่อจำนวนชมพู่คือ4ได้มาว่า7ต่อ4นั่นเองนะคะส่วนย่อยกับส่วนย่อยนักเรียนเห็นไหมเอ่ยมันเปรียบเทียบระหว่างจำนวนชมพู่กับจำนวนมะม่วงทีนี้ แบบที่2การเปรียบเทียบในลักษณะที่2นักเรียนก็คือการเปรียบเทียบส่วนย่อยกับส่วนรวมนะคะส่วนย่อยกับส่วนรวมนะเป็นยังไงเมื่อกี้นี้เรารู้แล้วว่าชมพู่นะมี4ผลมะม่วงมี7ผลส่วนรวมก็คือจำนวนของผลไม้ทั้งหมดนะในรูปนี้นะมีทั้งหมดกี่ผลคะเราก็นำ4มาบวกกับ7ก็คือ11ผลนั่นเองเราทราบแล้วว่าจำนวนผลไม้ทั้งหมดนะมี11ผลเราก็เขียนอัตราส่วนเปรียบเทียบได้แล้วว่าจำนวนชมพู่ต่อจำนวนผลไม้เท่ากับจำนวนชมพู่คือ4ต่อจำนวนผลไม้ทั้งหมดคือ11เราก็จะเขียนได้ว่า4ต่อ11นั่นเองทีนี้ จำนวนมะม่วงต่อจำนวนผลไม้เท่ากับเท่าไหร่ล่ะนักเรียนก็จะต้องดูจำนวนมะม่วงก็คือ7ผลนั่นเองต่อจำนวนผลไม้ทั้งหมดก็คือ11ผลเราก็จะเขียนได้ว่า7ต่อ11นั่นเองนะคะ โอเคนะ ดูไปแล้ว2ลักษณะนักเรียนยังมีอีก1ลักษณะ ไม่ยากนะคล้ายๆกันเลยแบบที่3แบบนี้นะมันคือการเปรียบเทียบส่วนรวมกับส่วนย่อยนะคะ เมื่อกี้นี้นะเหมือนเดิมเลยมีจำนวนชมพู่4ผลจำนวนมะม่วง7ผลรวมกันแล้วมีผลไม้ทั้งหมด11ผลนะคะเขาให้เปรียบเทียบส่วนรวมกับส่วนย่อยก็คือเปรียบเทียบจำนวนผลไม้ทั้งหมดเนี่ยกับจำนวนของชมพู่แล้วก็จำนวนของมะม่วงนะคะเขียนเป็นอัตราส่วนได้ว่าจำนวนผลไม้ต่อจำนวนชมพู่เท่ากับจำนวนผลไม้คือ11ต่อจำนวนชมพู่คือ4นะคะก็จะได้11ต่อ4นั่นเองทีนี้จำนวนผลไม้ต่อจำนวนของมะม่วงล่ะเท่ากับเท่าไหร่ก็จะได้11ต่อ7นั่นเองนะคะนักเรียนต้องดูดีๆนะว่า เขาให้หาอัตราส่วนเปรียบเทียบระหว่างอะไรกับอะไรนะให้เปรียบเทียบ ชมพู่กับมะม่วงหรือว่าเปรียบเทียบ ชมพู่กับผลไม้ทั้งหมดหรือว่ามะม่วงกับผลไม้ทั้งหมดนะคะนักเรียนต้องดูดีๆนะต้องดูตัวเลขดีๆนะคะทีนี้นักเรียนเดี๋ยวเราอ่านไปแล้วเมื่อกี้นี้นะอ่านไปแล้วอัตราส่วนว่ามันจะอ่านยังไงนะถ้าเขาให้รูปมาแบบนั้นนะทีนี้เราจะมาเขียนกันบ้างเขียนแสดงอัตราส่วนนะคะ เขาบอกว่าการเขียนแสดงอัตราส่วนนักเรียนจะเขียนได้3แบบด้วยกันนะเขียนได้3แบบเรามาดูกันว่าเขียนได้แบบไหนบ้าง นักเรียนดูนะรูปนี้มีเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายจำนวนกี่คน เด็กผู้หญิงก็คือเด็กที่ใส่กระโปรงอยู่นักเรียนตรงนี้แล้วเด็กผู้ชายก็คือคนที่ใส่กางเกงตรงนี้นะมีจำนวนเด็กชายเนี่ย1คนนะคะแล้วก็มีเด็กหญิงอีก3คนนะ ทีนี้ครูจะให้นักเรียนนะช่วยกันดูว่าจำนวนเด็กชายต่อจำนวนเด็กหญิงเนี่ยเป็นเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่อัตราส่วนระหว่างจำนวนเด็กชายกับจำนวนเด็กหญิงนะคะเราก็ต้องดูก่อนว่าจำนวนเด็กชายนะเรามีเท่าไหร่แล้วจำนวนเด็กหญิงเรามีเท่าไหร่ตอนนี้เราทราบแล้วจำนวนเด็กชายคือ1เด็กหญิงคือ3คนเราก็จะได้ว่า1ต่อ3นั่นเองนะนักเรียนต้องเขียนให้ตรงกันนะถ้าเขาถามจำนวนเด็กชายขึ้นมาก่อนแบบนี้เป็นจำนวนแรกนักเรียนก็จะต้องเอาจำนวนของเด็กผู้ชายมาขึ้นก่อนนะคะแต่ว่าถ้าเขาสลับกันจำนวนเด็กหญิงต่อจำนวนเด็กชายนักเรียนก็จะต้องสลับกันเป็น3ต่อ1นะ ในที่นี้ให้หาจำนวนเด็กชายต่อจำนวนเด็กหญิงนะคะ1ต่อ3แบบนี้คือแบบแรกนะการเขียนอัตราส่วนแบบแรกทีนี้แบบที่2ล่ะ แบบที่2เราเขียนได้ว่า 1.3 จุดตรงนี้เหมือนสัญลักษณ์เมื่อกี้นี้เลยนะที่นักเรียนดูกันไปนะในตอนแรกใช่ไหมที่ครูเอาผล การยิงประตูแล้วก็ผลการชนะวอลเลย์บอลให้นักเรียนดูใช่ไหมคะต่อแบบนี้นะจุดๆแบบนี้มันคือเครื่องหมายของการแสดงอัตราส่วนนะคะเราจะอ่านว่าต่อนะ อย่างข้อนี้เราจะอ่านได้ว่า1ต่อ3นั่นเองหรือเราจะเขียนได้อีกแบบหนึ่งนักเรียนเขียนในรูปของเศษส่วนนะคะแบบเมื่อกี้นี้คือเราเขียนโดยใช้สัญลักษณ์ไปนะก็คือจุด2จุดตรงนั้นทีนี้เราจะเขียนในรูปของเศษส่วนบ้างนะคะ คุณครูก็เขียนเลย1ส่วน3แต่ตรงนี้นะเราจะไม่อ่านว่าเศษส่วนนะเราจะอ่านว่า1ต่อ3นั่นเองนักเรียนมันเขียนในรูปของเศษส่วนก็จริงแต่เราจะอ่านว่า1ต่อ3นะคะซึ่งนักเรียนดูนะว่า ปริมาณแรกนะก็คือตัวเศษนั่นเองปริมาณแรกก็คือจำนวนเด็กชายนะคุณครูก็เขียนจำนวนเด็กชาย ด้านบนแบบนี้นะคือตัวเศษส่วนตัวส่วนด้านล่างนี้นะก็คือปริมาณที่2ก็คือจำนวนเด็กหญิงนั่นเองนะคะจำให้ดีนะปริมาณแรกคือตัวเศษและปริมาณที่2ก็คือตัวส่วนนั่นเองนะอย่าสลับกันนะคะถ้านักเรียนสลับกันความหมายก็จะผิดทันทีเลยนะ นักเรียนต้องดูดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันบ้างรูปนี้มีรถยนต์กับรถจักรยานยนต์นักเรียนมีรถยนต์จำนวนกี่คันเอ่ย มีรถยนต์1 2 3 4 5มีรถยนต์5คันและมีรถจักรยานยนต์1 2 3 4 5 6มีรถจักรยานยนต์6คันนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะเขียนอัตราส่วนนะรถยนต์ต่อรถจักรยานยนต์นักเรียนโดยเขียนทั้ง3รูปแบบนั้นเลยนะเขียนทั้ง3รูปแบบเลยมาดูแบบแรกนะรถยนต์ต่อรถจักรยานยนต์เมื่อกี้นี้รถยนต์จำนวน5รถจักรยานยนต์จำนวน6เราก็จะได้ว่า5ต่อ6นะคะเขียนไปเลยคำว่าต่อนะคะก็จะได้5ต่อ6ทีนี้แบบที่2ก็คือการเขียนโดยใช้สัญลักษณ์นักเรียนเขียนโดยใช้สัญลักษณ์คือจุด2จุดนะจุด2จุดตรงนั้นนะก็คือ5ต่อ6นะคะเขียนได้ว่า5ต่อ6แบบนี้นะแต่เราจะไม่เขียนคำว่าต่อแล้วเราจะเปลี่ยนมาเป็นสัญลักษณ์แทนนะทีนี้แบบที่3แบบสุดท้ายก็คือการเขียนในรูปของเศษส่วนนั่นเองอย่าลืมว่าตัวเศษของเราก็คือจำนวนแรกนะและตัวส่วนก็คือจำนวนที่2ดังนั้นเราจะเขียนได้ว่า5ต่อ6แบบนี้นั่นเองนะคะ โอเคนะลองดูอีกสักหนึ่งข้อข้อนี้มีรูปดอกบัวกับรูปดอกกุหลาบมาให้นักเรียนลองนับดูนะว่ามีดอกบัวกี่ดอก1 2 3 4 5 6 7 8มีดอกบัว8ดอกและมีดอกกุหลาบจำนวน2ดอกนั่นเองทีนี้เราก็เขียนอัตราส่วนได้แล้วนะดอกกุหลาบต่อดอกบัว ดอกกุหลาบต่อดอกบัวดอกกุหลาบจำนวน 2 ดอกและดอกบัวจำนวนเท่าไหร่เอ่ย8 ดอกเราก็จะเขียนได้ว่า2 ต่อ 8 นั่นเองนะคะทีนี้เขียนแบบที่2กันบ้าง แบบที่2คือการเขียนโดยใช้สัญลักษณ์จะได้ว่า ได้ว่ายังไงเอ่ย2 ต่อ 8 นะคะก็เขียนสัญลักษณ์ไปเลยจุด2จุดตรงกลางตรงนี้นะและแบบที่3ก็คือเขียนในรูปเศษส่วนตัวเศษก็คือ ปริมาณแรกคือ2และตัวส่วนก็คือปริมาณที่2ก็คือ8นั่นเองก็จะได้2 ต่อ 8นะคะแบบนี้เลยนะนักเรียนดูนะทั้ง3แบบเลยนะคะเราจะเลือกเขียนแบบไหนก็ได้หรือเราจะต้องดูคำสั่งว่าเขาให้เราเขียนแบบไหนนะเขียนเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ ทีนี้ แล้วถ้าข้อนี้ล่ะ ข้อนี้ไม่มีรูปภาพมาให้แล้วแต่ว่ามีเป็นประโยคมาแทนผงโกโก้16ช้อนชาผสมนมสด8แก้วนักเรียนดูนะเมื่อกี้นี้ นักเรียนดูนะว่าหน่วยของมันนะมันเหมือนกันเมื่อกี้นี้นะเป็นผลไม้เป็นจำนวน รถใช่ไหมเอ่ยแล้วก็เรียกเป็นคันใช่ไหมคะเป็นดอกไม้ก็คือเรียกเป็นดอกนะแต่ว่าข้อนี้นักเรียนผงโกโก้กับนมสดนะมันมีหน่วยไม่เหมือนกันแล้วผงโกโก้มี16ช้อนชาหน่วยของมันคือช้อนชาแล้วนมสดก็คือ8แก้วหน่วยของเขาคือแก้วนั่นเองอะทีนี้ถ้าเขาให้ หน่วยที่ต่างกันมาแบบนี้นักเรียนเขาบอกว่าในกรณีที่ปริมาณ2ปริมาณนี้นะมีหน่วยที่ต่างกันแล้วนำมาเปรียบเทียบกันเนี่ยการเขียนอัตราส่วนนะนักเรียนจะต้องใส่หน่วยกำกับด้วยอาจจะต้องใส่หน่วยลงไปด้วยเมื่อกี้นี้เราไม่ได้ใส่หน่วยลงไปนะคะเราเขียนตัวเลขเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าหน่วยมันต่างกันเนี่ยเหมือนข้อนี้หน่วยต่างกันนักเรียนก็จะต้องใส่หน่วยกำกับลงไปด้วยนะ ลองดูตัวอย่างกันก็จะได้อัตราส่วนว่าผงโกโก้เนี่ยเป็นช้อนชานักเรียนก็ต้องบอกไปเลยว่าผงโกโก้นะมีหน่วยเป็นช้อนชาต่อนมสดนะคะนมสดก็คือมีหน่วยเป็นแก้วนั่นเอง ทีนี้เราก็บอกไปแล้วว่าหน่วยของ ด้านหน้าผงโกโก้เนี่ยเป็นช้อนชาหน่วยของนมสดเนี่ยเป็นแก้วเราก็เขียนอัตราส่วนได้แล้วว่า16 ต่อ 8 นั่นเองนะ16 ต่อ 8 นั่นเองเราก็ทราบแล้วว่าตัวเลขด้านหน้านะมันเป็นช้อนชามีหน่วยเป็นช้อนชาแล้ว ตัวเลขด้านหลังปริมาณที่2นะมันก็มีหน่วยเป็นแก้วนะคะทีนี้เขียนโดยใช้สัญลักษณ์ก็เขียนได้ว่า16 ต่อ 8 นั่นเองเขียนโดย เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะก็คือ16 ต่อ 8 แบบนี้นะตัวเศษนะมันคือปริมาณแรกนะอยู่ด้านบนแบบนี้ตัวส่วนก็คือปริมาณที่2คือ8นะคะเขียนในรูปเศษส่วนเรียบร้อยแล้วหรือนักเรียนจะเขียนแบบนี้ก็ได้ว่าผงโกโก้ต่อนมสดนะเขียนว่าผงโกโก้ต่อนมสดบรรทัดต่อมาเป็น16ช้อนชา ต่อ 8 แก้วนะนักเรียนอาจจะเขียนตั้งแต่ตอนแรกเลยก็ได้เขียนไว้ก่อนนะบนหัวมันนะว่าผงโกโก้เนี่ยเป็นช้อนชาแล้วนมสดเป็นแก้วแล้วก็เขียนตัวเลขตามลงมาหรืออาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้ว่า16ช้อนชาต่อ8แก้วแบบนี้เขียนหน่วยลงไปแบบนี้ก็ได้นะคะได้ทั้ง2อย่างเลย ลองมาดูตัวอย่างอีกสักหนึ่งข้อ ร้านค้าลดราคาขายขนมเปี๊ยะ2ถุงราคา120บาท2ถุงกับราคา120บาทหน่วยมันต่างกันหน่วยมันต่างกันแบบนี้แสดงว่านักเรียนจะต้องเขียนหน่วยกำกับด้วยนะจะต้องเขียนหน่วยกำกับตั้งแต่ตอนแรกนะคะจะเขียนเป็นอัตราส่วนได้ว่าขนมเปี๊ยะนะมีหน่วยเป็นถุงต่อราคาที่มีหน่วยเป็นบาทนะเราได้แล้วนะหน่วยเป็นถุงต่อหน่วยเป็นบาทก็จะได้2ต่อ120นะคะความหมายของมันก็คือขนมเปี๊ยะ2ถุงต่อ ราคา120บาทนะคะ เขียนในรูปของสัญลักษณ์ก็จะได้2ต่อ120และเขียนในรูปเศษส่วนก็จะได้2ต่อ120ตัวเศษคือ2ตัวส่วนคือ120แบบนี้นะ หรือนักเรียนอาจจะเขียนแบบนี้นะระบุมาเลยใน การเขียนอัตราส่วนนะคะหน่วยของมันนะขนมเปี๊ยะต่อราคาเป็น2ถุงต่อ120บาทนะเขียนหน่วยลงไปตามตัวเลขด้านหลังแบบนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเคนะ ต่อไปอีกข้อหนึ่งนักเรียนโจทย์มีอยู่ว่าการเดินทางโดยรถยนต์ใช้ระยะทาง590กิโลเมตรในเวลา8ชั่วโมงหน่วยต่างกันเหมือนเดิมเลยระยะทาง590กิโลเมตรในเวลา8ชั่วโมงนะคะ เราจะเขียนอัตราส่วนได้ว่าระยะทางนะเป็นหน่วยกิโลเมตรต่อเวลาเป็นหน่วยชั่วโมงนั่นเองนะนักเรียนต้องดูนะว่าหน่วยของเขาคืออะไรนักเรียนจะต้องระบุมาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะระยะทางเป็นกิโลเมตรคือ590ต่อเวลาเป็นชั่วโมงคือ8ก็จะได้590ต่อ8นั่นเอง แบบที่2เขียนโดยใช้สัญลักษณ์ก็ได้ว่า590ต่อ8และเขียนในรูปเศษส่วนตัวเศษก็คือ590ตัวส่วนคือ8นะคะเขียนมาได้แบบนี้นะมันอ่านว่า590ต่อ8นั่นเองนะคะหรืออีกแบบหนึ่งเหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะระยะทางต่อเวลาจะเป็น 590 กิโลเมตรต่อ 8 ชั่วโมงนะคะ นักเรียนจะเขียนแบบนี้ก็ได้ ระบุหน่วยตามหลังไปเลยนะ หรืออาจจะเขียนหน่วยไว้ก่อนแล้วค่อยเขียนตัวเลขตามลงมานะ ได้ทั้งสองแบบเลยนะคะโอเคนะ นักเรียนได้ดูคุณครูทำตัวอย่างไปเยอะแล้วนะ เมื่อกี้นี้นะ คุณครูก็สอนให้นักเรียนดูว่าเอ๊ะจะเขียนยังไงนะ อัตราส่วนการถ้าเกิดว่าให้มาเป็นหน่วยเดียวกันก็ไม่ต้องเขียนกำกับหน่วยลงไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้เป็นหน่วยที่ต่างกันนักเรียนก็จะต้องเขียนหน่วยกำกับลงไปด้วยนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันไปในคลิปนี้นะ อัตราส่วนนักเรียนเมื่อกี้นี้นะมันคืออัตราส่วนทั้งนั้นเลยนะ มันก็คือการแสดงการเปรียบเทียบปริมาณ2ปริมาณนั่นเอง ซึ่งมันอาจจะเป็นหน่วยเดียวกันหรือว่าหน่วยต่างกันก็ได้ ซึ่งถ้ามีหน่วยเดียวกันเราจะไม่นิยมเขียนหน่วยกำกับไว้นะ เขียนเป็นตัวเลขลงไปได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าหน่วยต่างกันนะ ให้เขียนของทั้งให้เขียนหน่วยนะของทั้งสองปริมาณ แล้วเขียนอัตราส่วนโดยไม่ต้องมีหน่วยก็ได้นะ แต่หรือนักเรียนอาจจะเขียนอัตราส่วนนะ โดยมีหน่วยกำกับทั้งสองปริมาณเลยก็ได้นะคะ เหมือนที่คุณครูทำให้ดูนะสองแบบเมื่อกี้นี้นะ โอเคนะคะ คุณครูฝากให้นักเรียนทำเป็นการบ้านนะ แบบฝึกหัดนะ จากโจทย์ที่ครูกำหนดให้สัปดาห์นี้จะไม่ได้ทำในใบงานนะนักเรียนจะทำลงในสมุดแล้วใช้โจทย์จากที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ซึ่งโจทย์นะคุณครูก็ไม่ได้เอามาจากที่ไหนเลย เอามาจากในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ แต่บางคนอาจจะหาหนังสือแบบฝึกหัดไม่เจอไม่เป็นไรนักเรียนดูโจทย์ในคลิปนี้นะ แล้วนักเรียนก็ไปเขียนคำตอบลงในสมุดได้เลยนะคะ มาดูข้อที่1ข้อที่1ให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนโดยเขียนเป็นอัตราส่วนทั้งแบบใช้สัญลักษณ์และในรูปเศษส่วนนะคะให้เขียนทั้ง2แบบเลยนะ เขียนในรูปของการใช้สัญลักษณ์นะที่มีจุด2จุด แล้วก็เขียนในรูปของเศษส่วนนะคะนักเรียนดูนะข้อนี้เขากำหนดเป็นรูปภาพมาให้มีเสื้อผ้าก็คือมีเสื้อและมีกางเกงนักเรียนก็ลองนับดูนะคะว่ามีเสื้อจำนวนกี่ตัว มีกางเกงจำนวนกี่ตัว แล้วเขาให้หาอัตราส่วนระหว่างอะไรกับอะไรอย่างข้อกอไก่นักเรียนเขาให้หาอัตราส่วนเสื้อต่อกางเกงเสื้อต่อกางเกงนักเรียนก็จะต้องทราบว่าเสื้อมีจำนวนกี่ตัวกางเกงมีจำนวนกี่ตัว แล้วค่อยมาเขียนในรูปของอัตราส่วนนะคะ ข้อขอไข่กางเกงต่อเสื้อผ้ากางเกงเท่าไหร่ต่อเสื้อผ้าก็คือเสื้อผ้าทั้งหมดเลย รวมเสื้อกับกางเกงเลยนะคะ นักเรียนต้องเอาเสื้อกับกางเกงมารวมกันนะ ถึงจะได้เป็นจำนวนของเสื้อผ้าทั้งหมดนะ ข้อคอควายก็คือเสื้อผ้าต่อกางเกงเสื้อผ้าต่อกางเกงนักเรียนก็ลองดูนะ ลองนับดูว่ามันมีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ มีกางเกงทั้งหมดเท่าไหร่แล้วค่อยมาเขียนในรูปของอัตราส่วนนะ ย้ำว่านักเรียนห้ามสลับกันนะ ห้ามสลับตัวเลขกันนะคะ ปริมาณแรกเป็นอะไรนักเรียนก็ใส่ตัวเลขนั้นใน ด้านหน้านะ ช่องแรกนะคะ เสื้อต่อกางเกงนักเรียนดูนะ ข้อนี้เสื้อมีกี่ตัวเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9เสื้อมี9ตัว กางเกงมี 1 2 3 4 5 กางเกงมี5ตัว แสดงว่าสัญลักษณ์ข้อนี้ อัตราส่วนของข้อนี้นักเรียนเสื้อต่อกางเกงเราจะเขียนได้ว่า9ต่อ5นั่นเองนะ9ต่อ5นักเรียนไปเขียนเองนะคะ นักเรียนไปเขียนเองนะ ในรูปเศษส่วนก็เหมือนกันเลย เพียงแต่เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะโอเคนะ ข้อ1นะ ผ่านไปแล้วต่อไป ข้อที่2ให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวน2จำนวน โดยเขียนเป็นอัตราส่วนแบบใช้สัญลักษณ์นะ ใช้สัญลักษณ์เพียงอย่างเดียวนะ ไม่ต้องเขียนเศษส่วนนะคะ ข้อนี้ใช้สัญลักษณ์อย่างเดียวนะ เรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างมีอยู่ว่าทุกๆ2วันมานพเดินออกกำลังกายได้6กิโลเมตรมีตัวเลข2ตัวเลขก็คือทุกๆ2วันตรงนี้นะ มันก็คือระยะเวลาใช่ไหมคะ ทุก2วัน เดินออกกำลังกายได้6กิโลเมตร 6กิโลเมตรตรงนี้มันคือระยะทาง นักเรียนก็เขียนหน่วยกำกับไว้ก่อนเลยนะ ระยะเวลาเป็นวันนะคะ ระยะเวลาเป็นวันนะ ก็คือ2วันตรงนี้ ต่อระยะทางเป็นกิโลเมตรต่อระยะทางเป็นกิโลเมตร ก็คือเขาบอกว่าเดินออกกำลังกายไปได้6กิโลเมตรนะ นักเรียนก็เขียนหน่วยระบุมาก่อนเลยนะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย วันคือ2ระยะทางเท่ากับ6กิโลเมตรก็จะได้2ต่อ6แบบนี้นะคะ เขียนหน่วยระบุมาก่อนเลยนะ แล้วค่อยเขียนเป็นอัตราส่วนตัวเลขแบบนี้นะคะข้อนี้นะ มีให้นักเรียนทำ2ข้อย่อยเท่านั้นเองนะคะ ข้อที่1 ข้อย่อยข้อที่1คือมีมี่จ่ายค่าอาหาร3มื้อเป็นเงิน240บาทมี ค่าอาหาร3มื้อกับจำนวนเงิน240บาทนะคะ ข้อที่2คือออมทำน้ำเชื่อมโดยใช้น้ำสะอาด1ลิตรผสมกับน้ำตาล1กิโลกรัมนะ มีหน่วย2หน่วยอีกแล้วนักเรียนก็คือน้ำสะอาดเนี่ย หน่วยมันเป็นลิตรแล้วก็น้ำตาลนะหน่วยเป็นกิโลกรัมนักเรียนก็จะต้องหาน้ำสะอาดต่อ ปริมาณน้ำตาลนะคะ ลองไปทำกันดูนะไม่ยากนะคะ แล้วก็มีนิดเดียวเองนะการบ้านนะมีจำนวน2ข้อใหญ่แล้วก็มีข้อ2ก็จะมีแค่2ข้อย่อยนะคะ ง่ายๆนะนักเรียนเชื่อว่านักเรียนน่าจะทำได้นะหลังจากดูคลิปนี้แล้วนะคะอ่ะโอเคนะสำหรับวันนี้นักเรียนคุณครูก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะถ้านักเรียนดูคลิปนี้จบนะเชื่อว่านักเรียนก็จะสามารถเขียนอ่านนะอัตราส่วนได้อย่างแน่นอนนะคะคุณครูฝากการบ้านด้วยนะอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะสวัสดีค่ะ